สวัสดีนะครับ วันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกศึกยุโรปครับ ไปเยือนกาลาตาซารายที่ตุรกี เที่ยวนี้แมนยูต้องเล่นด้วยความรัดกุมแล้วครับ เพราะว่าถ้าแพ้จบเห่เลย ต้องลุ้นบุกไปชนะ ถึงจะมีโอกาสดีดเด้งขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม ดูแล้วมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าแมนยูนั้นมีปัจจัยช่วยอยู่หลายทาง นัดที่แล้วที่แพ้กาลาในบ้านเนี่ยเพราะว่าโดนไล่ออกครับโดนใบแดงไป ถ้าไม่โชคร้ายโดนไล่ออก 3-2 อีกเนี่ยนะครับ ผมว่าแมนยูได้ลุ้นอยู่แล้วไม่น่าถึงแพ้หรอกครับ แย่สุดคือเสมอ แต่ผมคิดว่าน่าชนะเนี่ยแมนยูจะมีเปอร์เซ็นต์สูงกว่า เพราะอะไร เพราะตัวเลือกในแนวรุก ของแมนยูมีให้เลือกมากขึ้น แล้วความมั่นใจในการเล่นมีมากขึ้น ที่สำคัญกองหลังครับเหนียวแน่นเป็นปึกแผ่นมากขึ้น ผมมองไปที่ชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแม้จะเล่นนอกบ้าน แต่ว่าก็ต้องไม่ข้ามต้องไม่ผ่านผลเสมอด้วย ในกรณีที่เล่นฝืดๆหรือโชคไม่ดีดวงไม่ดีเนี่ย อาจจะได้แค่ผลเสมอเหมือนกันนะครับ